นี่นะคะ ยกเสาเอกเสาโทบานนะคะ มือนี้กะ มีคนมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าไอบิ๊กกำลังมากค่ะไอบิ๊กอยู่ข้างๆบ้านนะคะ
ตอนได้กินแล้ว
เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยเว้ยเพื่อนนี่ไหม มื้อนี้ได้ยังกินจ้ะแม่
นึ่งปลากับต้มไก่
นึ่งปลากับต้มไก่นะคะ
ต้มไก่กำลังมา
ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ ตอนนี้8 โมงกว่านะคะ กะ คนกะสิบ่ค่อยหลายเท่าไหร่นะคะเพราะกะธรรมดานั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ว่าคันมือขึ้นมันไม่กะสิหลายกว่านี้ ตอนนี้พี่บิ๊กก็ เพิ่งตื่นนะคะ <laughs> พอกะตื่นหนูโทรไปปลุกเรา กะพ่อขึ้นแล้วแล้วก็สิมากินข้าวนะคะกินข้าวด้วยกัน ปิดร้านเหรอคะนาทีวันนี้
อยู่ไม่อยู่ไง เอาเก้าอี้อันนี้ออกหน่อย หมามันติดขึ้น บักตุนมึงรักษาบักแตงโมดีๆนะ
โทรศัพท์ได้ปะ พี่บีไปไหนน่ะพี่บีไปไหน
ไปบ้านย่าครับ
อยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวตลอดเลยวะหอมหน่อยไหม มีต้มปลา
ให้มันเปื่อยตื้มกัน
อ๋อมีหนึ่งปลามีต้มไก่มีทอดปลา
หมอกับหมอต้มไก่อยู่ให้มันเปื่อยๆ
มันเป็น
บัดนั้นบัดเขาจะกินเขาค่อยเอามา
จ้า ไปเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ก็รู้ว่า
รอ
แม่ก็รู้
อ๋อหนูถ่ายคลิปจ้ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณแบบว่าทุกกำลังใจนะคะกะขอให้หาเงินมาได้สร้างบ้านหลายๆนะคะ ระหว่างทำบ้านไปก็หาเงินไปนะคะ ให้ได้เงินหลายๆ พี่น้อง ตอนนี้รอพี่บิ๊กมานะคะ เดี๋ยวจะได้เลิกแล้วสิได้เวลาแล้วนะคะ โอเคค่ะ
ลำดับเรื่อยๆจุดบอกแม่แต่ บอกเอิ้นซื้อแล้วก็บอกว่าแนวมันดี
ถ่ายเล่นไหว้ก็ได้
ใบเตยมาจุดให้แม่นะ
โอเค ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วค่ะ
อลังการแห้งอีก
อลังการไหมคะ
แล้วดูกู
อ๋อ อย่างน้อยก็ฉีดน้ำหอมอยู่นะ ถึงไม่อาบน้ำก็ช่าง
อาบจ้า เอาโอเคไหมนี่ชุดนี้ ไม่ได้
โอเค
กูไม่ออกสื่อเด้อ
ออกแล้วค่ะ ฉันหายแล้วค่ะ
เมื่อยแห้งทำงานหนักมากแบบ
เหรอคะ
ปาดน้ำตาล
ว่าเป็นยังดอก
น้ำตาล แล้วดูกูป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรมันไม่อะไรขนาดนั้น
ตื้อตูนไฮซู
มื้อแลงก็เฮ็ดให้นั่นแล้วๆยังก็เฮ็ดใหม่เอามาค้ำใหม่ เทียมันล่มมา
เจ้าบอก ลูกน้องเจ้าไว้ดีๆนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะ
เฮ้ยหมาสิกินก้อนเพิ่นได้อลูก
บ่แม่นสิว่าเล่นเสาแหม
บ่มันบ่ไกลดอก
ยาย มาเล่นเสา
คือดำที่ห้องใส่อยู่บ่เซาละ
บอกมันแล้วบอกว่าให้เบิ่งหมากินก็กินเด้อ
เอาจานเอา
บักดำที่ห้องใส่อยู่บ่เซาละยังว่าไง
ไปเบิ่งค่ะพี่น้องมีหยังกินแน่เบิ่งแต่ว่าต้มไก่ยังบ่เอามา โอเคค่ะพี่น้องก็แล้วแล้วนะคะพี่ที่ของห้างไอบีกับกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับขอนแก่นวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
วันนี้วันดีวันมงคลค่ะพี่น้องฤกษ์งามยามดีน้องน้ำตาลหวานน้อยค่ะพี่น้องโตเกียวมิวสิก น้องได้ยกเสาเอกเสาโทบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีบอสบิ๊กของเรานะคะรวมกับมเหสักหลักเมืองของบ้าน รวมกันยกเสาเอกเสาโทบ้านน้องน้ำตาลหวานน้อย บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นให้เกียรติมาเพราะว่าเป็นสายเลือดเนาะค่ะเป็นทายาทคนสนิทของเพิ่น แล้วก็น้องก็ร่วมงานอยู่ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกับเพิ่นส่งเสริมสนับสนุนกันไปค่ะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องดีงามของสายเลือดสายสัมพันธ์นะคะพี่น้องการที่น้องได้เฮ็ดบ้านก็ถือว่าทำตามขั้นตอนนะคะเฮาก็ติดตามน้องในระดับต่อๆไปหวังว่าสิได้ชื่นชมบ้านหลังงาม ของน้องน้ำตาลคนสวยในเร็ววันนี้นะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการกับน้องอีกเทื่อนึงที่น้องสามารถสร้างบ้านได้ด้วย น้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะพี่น้องมื้อนี้ใบเฟิร์นชาแนลนะคะมาขอแสดงความยินดีกับน้องน้ำตาลหวานน้อยค่ะ เสร็จพิธีตรงนี้แล้วน้องก็บอกว่าน้องสิ เดินทางเข้าขอนแก่นทันทีเพื่อไปร่วมซ้อมละครเวทีเรื่องปัทมาวาริน EP 20 นี้ค่ะพี่น้อง ก็ขอเป็นกำลังใจดีๆให้กับน้องน้ำตาลหวานน้อยสู้ต่อไปค่ะ